สบายดีนนดท่านผู้ส้มน้ำเนื้อจะมาเบิ่งของฝากจากต่างประเทศเนาะจากฝรั่งเศสเนาะเพิ่นเห็นเพิ่นขาเนี้ยมาให้กูหัวเนาะน้าจีนมันเกลือเนาะประเทศเกลือเข้ามาขาดแห้งนั่นเนาะขอนอนหย่าได้ทุกคนนี่ขาดแห้งนี่นั่นเนาะเอาขี่เฟฝองผัวไว้เนาะก่ามาใครมันกันนะมาหลุดมันกันเอาซิมียังไงเนี่ยมาหลุดมันกันเราเพิ่นขาเนี้นย,ยามาให้กินให้เบิ่งให้หเขาเนาะกะ่า ที่ตามมาคากกานครับฝากโดัก็แซนะครับมันจะมีอย่างนี้นะครับใชครับเอา่ครับนี่คือเกครับกคนฝากเก๋มานะครับ Mình sẽ review size này Thử thử Ủa cờ ngạp ngạp Giảm Bạn xem Ủa Cắt tắm cũng thấy lắm Ủa Ủa Mà rào Mình lọ Sĩ kéo Ủa Sĩ phạm Mình lọ Mình lọ Mình lọ Mình ใส่เทียมเนาะเที่ใส่เลวก็มีสิ่งของนุงาไห้กินนี่คือ,อนนะามัโผล่เนาะสาง่กินได้ทุกคนขอใจเนาะทุกม,นะมีเป็นสาม่ให้เนาะเจได้ดีท้่มีเสิดใส่เนาะ ืองเฮขาเกิดได้เเฟืองมักนี่แต่นําใจทุกคนเนาะที่เขาบางคลิปนี่เนาะมาเด้ทุกคนเนาะภาษาใหม่คือยังหอนอยู่วะตาฟัมาจากตามฝรั่งเศสมันก็พูดอหน่วยฟังจากฝรั่งเศสก้ทุกคนได้นด้อหวาย ขวัญ <c oughs> อรเหรอาังมันกำรังเสียยังหอนใช่ไมืม อันนี้กินแบบต้องมือ g าเนาะแห็นเลยพอนี้พี่น้องก็มูอซีหนาจะเป็นยกมาเปนหมอยไหมพี่เนาะพอนี้จิ้มพวกอลยหมดจ้ะนี่ฝนตบ มันตกแล้วพี่น้านกถ้าจะจีิเน้ครับฝาาุกทานไส่้แท้ถ้าเป็นกำลังใจให้นะครับขอขอบใจทุกทานที่รับส้มครับจิจบเลยครับขอวอใจด้ยครับ